สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ พี่ Ladda ชีวิตในต่างแดนค่ะ ตั้งแต่นกพิราบน้อยตัวนั้นที่มันตกรังลงมาแล้วก็มาอยู่ในสวนที่บ้านพี่ Ladda นะคะ ตั้งแต่วันนั้นก็ประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะ เขาก็บินออกไปใช้ชีวิตที่เขาควรจะเป็นนะคะ บินออกไปบนโลกกว้าง ไปหาอาหารกินเองตามป่าตามเขา มีวันหนึ่งเขาก็มาจับอยู่บนต้นไม้ที่ตายแล้วต้นนี้ค่ะ คิดว่าเป็นนกน้อยตัวนั้นจริงๆค่ะ สีของเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ยังไม่มีสีสันมากมายเหมือนนกพิราบตัวอื่นๆค่ะ พอเราเรียกชื่อเขาเขาก็เอียงคอมองลงมานะคะ ใช่เขาจริงๆเลยค่ะ อาจจะเป็นวันนี้เป็นวันที่ไม่มีเหยื่อ หาอาหารไม่ได้ก็ได้ค่ะ เขาก็จะมานั่งตรงนี้รอให้พี่ Ladda ให้อาหารเขา เมล็ดพืชผักต่างๆนะคะ จะไม่ว่าจะเป็นดอกทานตะวัน จำพวกเมล็ดข้าวโพดข้าวฟ่าง เมล็ดข้าวโอ๊ตค่ะ เราอยากให้เขาอยู่แบบธรรมชาติ ไปหากินอาหารเองตามทุ่ง ตามไร่ ตามสถานที่ต่างๆที่นกทั้งหลายไปหากินนั่นแหละค่ะ สำหรับเรื่องราวของเจ้านกน้อยนกพิราบตกรังก็ได้อวสานแล้วค่ะ เพราะว่าเขาก็จะได้ออกไปใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง ตามป่าตามเขาตามธรรมชาติ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนติดตามชีวิตของเจ้านกพิราบตกรัง ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ แต่อย่างไรพี่ Ladda ก็จะหาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังแล้วก็ชีวิตประจำวันคนที่อยู่ต่างแดนค่ะ ไปทำโน่นทำนี่นะคะ ตอนนี้ก็ออกจากงานแล้วค่ะ เพราะว่างานทำความสะอาดโรงแรมนั้นน่ะมันหนักมากๆเลยค่ะ เขาก็จะให้แต่พี่ Ladda ทำเยอะกว่าคนอื่นนั่นน่ะ ก็เลยลาออกแล้วค่ะ หางานใหม่ทำแล้วนะคะ จะเป็นงานอะไรนั้นฝากกดติดตามกดชอบใจ แล้วก็กดกระดิ่งไว้บ้างนะคะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็สุดท้ายก็จะพาน้องหมาออกไปเดินเล่นสักหน่อยค่ะ น้องหมาก็ชอบการเดินมากๆเลยนะคะ ชีวิตประจำวันของยาย Ladda น้องหมาอัจฉีก็ยังดำเนินต่อไปค่ะ ยังไงก็อย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อ ทั้งไทยทั้งลาวทั้งภาคอีสาน ก็จะพยายามนำเรื่องราวมาเสนอ ชีวิตประจำวันทำโน่นนี่นั่น ถ้าพบอะไรที่น่าสนใจก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ
ดูบรรยากาศทุ่งนาจ้ะ
สำหรับวันนี้พี่ Ladda ก็จะขอลาไปก่อนกับน้องหมาอาดฉีนะคะ เดินไปเดินมาเหนื่อยก็ดื่มน้ำแล้วก็เดินต่อค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกพลังแรงใจค่ะ ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ปังๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
จับมือกันยายก่อน จับมือกันกับยายก่อน นะ แล้วให้กินขนม ไปเดินต่อ เดินต่ออ้อก่อนนะ เดินต่อไป อ้อก่อนนะอ้อก่อนนะ เดินใกล้ๆยายนะ โอเค